การกำจัดหนี้แบบหิมะถล่มนั่นเองค่ะ ขั้นแรกค่ะต้องตั้งสติแล้วก็สำรวจหนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ list ออกมาเลยค่ะว่าเรามีหนี้กี่ก้อน ยอดค้างเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ และต้องจ่ายขั้นต่ำกี่บาทต่อเดือน จากนั้นค่ะให้เรียงหนี้จากดอกเบี้ยที่สูงที่สุดไปต่ำที่สุด วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนค่ะ ว่าเราต้องโฟกัสหนี้ก้อนไหนก่อน ขั้นที่สองค่ะ จ่ายขั้นต่ำทุกก้อนแล้วไปโปะก้อนที่ดอกสูงสุด สมมุติว่าเรามีหนี้สามก้อนค่ะ และมีเงินเดือนเหลือ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใช้จ่ายหนี้ หนี้ที่หนึ่ง สามหมื่น บาท ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ สองพัน บาท หนี้ที่สอง สี่หมื่น บาท ดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ สี่พัน บาท และหนี้ที่สาม ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ สามพัน บาท เมื่อเราแยกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นแรกให้เราจ่ายขั้นต่ำทุกก้อนก่อน รวมกันก็คือ สองพัน บวก สี่พัน บวก สามพัน ก็จะเท่ากับ เก้าพัน บาทค่ะ เหลือเงิน หนึ่งพัน บาท วิธีหิมะถล่มค่ะ จะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ไปโปะหนี้ที่สอง เพราะว่ามีดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดค่ะ พอหนี้ที่สองหมด เงิน สี่พัน บาทที่เคยจ่ายขั้นต่ำหนี้ที่สองเนี่ย ก็จะมารวมกับ หนึ่งพัน บาท เป็น ห้าพัน บาท ไปโปะหนี้ที่สาม ที่ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอหนี้ที่สามหมดก็เอา ห้าพัน บาท มารวมกับ สามพัน บาทที่เคยจ่ายหนี้ที่สาม เป็น แปดพัน บาท ไปเคลียร์หนี้ที่หนึ่งจนหมดค่ะ